หลักธรรมชาติก็ผิด นะครับ เอาหลักกฎหมายบ้าง กรมแผนที่ทางทหารถึงจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการดูแผนที่ก็จริง แต่ไม่มีอำนาจชี้ขาดทางกฎหมายได้ นะครับ ถ้าจะใช้คนกลาง ไว้ใจอุทยานก็ไม่ได้ ไว้ใจสปก.ก็ไม่ได้เดี๋ยวมันเถียงกันไอ้สองคนเนี่ย จะเอากรมแผนที่ทหารมา กรมแผนที่ทหารก็มีเจ้าหน้าที่ที่เก่งๆท่านต้อง ผมขออนุญาตแนะนำนะครับอย่าว่าเสือกนะฮะ เอาแผนที่ของอุทยานเนี่ย1 ต่อ 2 1 ต่อ 250,000เนี่ยมาขยาย ให้เป็น1 ต่อ 50,000ก่อนครับ และเอาแผนที่ของสปก.เนี่ยมาขยายและพลอตเข้าไปในคอมพิวเตอร์ นะครับ ให้มาช่วยกันทำเลยก็ได้ครับทั้งสปก.ทั้งอุทยานกรมแผนที่ทหารมาดู และดูว่าตรงไหนมันทับซ้อนใครยังไม่มีอำนาจตัดสินนะ กฎหมายชนกฎหมาย กฎหมายพรก.ของอุทยาน ของสปก.อันนี้กฎหมายรับรองไปทั้งคู่นะ เรื่องนี้ ต้องส่งคณะกรรมการกฤษฎีกา มือกฎหมายของรัฐบาลตีความ ว่าใครทับใครกันแน่ ถ้าสปก.ปักหมุดไปในพื้นที่ของสปก.เข้าใจว่าเป็นของสปก.ก็ถือว่า ไม่มีเจตนา การที่คุณชัยวัฒน์ไปถอนหลักหมุดคุณชัยวัฒน์ก็ไม่มีเจตนาเพราะถือว่าไปบุกรุกที่อุทยาน แต่ที่เขาใหญ่นี่มันพิเศษกว่าที่อื่นครับมันมีถนนโดยรอบ ไม่มีใครกล้าไปบุกแล้วครับใครไปบุกชิบหายหมดแหละ ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่แรงและเฮี้ยน ผมกลัวว่าจะทะเลาะกันถกเถียงกันไปคุณชัยวัฒน์เองก็ ถ้ามวยก็ถ้าเปรียบมวยก็โดนลุมครับทางโน้นเตะทีทางนี้เตะทีนะครับแถมจะวิ่งไปหากรรมการไปฟ้องกรรมการกรรมการตีหัวอีกเป้งนะครับตูดก็สุดแล้ว ถามว่าท่านชัยวัฒน์หรือผมเรียกท่านแบบน้องว่าไอ้อีมันเป็นใครมันต่อสู้เพื่อเขาใหญ่เพื่ออะไร ถ้ามันชาวบ้านทะเลาะกันถกเถียงกันเรื่องแนวเขตที่ดินเนี่ยเพราะว่าแย่งกับครองเป็นเจ้าของก็ อันนั้นเป็นเรื่องของชาวบ้าน นี่ชัยวัฒน์เนี่ยมันเหลือ7 เดือนจะเกษียณ7 เดือนเกษียณ แล้วถ้าชัยวัฒน์ชนะ ว่าที่ตรงนี้ออกสปก.ไม่ได้เป็นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และเขาใหญ่จะยกให้ชัยวัฒน์ไร่หนึ่งไหม ไม่มี มันก็ยกให้แก่แผ่นดิน ยกให้แก่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เราเป็นหน่วยงานของรัฐด้วยกัน หวังดีต่อประเทศชาติด้วยกัน หันหน้ามาคุยกันที่ครับ หันหน้ามาคุยกัน ตรงไหนที่ยังมีสภาพป่าเนี่ยมันต้องคืน แล้วมันไม่มีทางทับซ้อนได้เด็ดขาด เพราะก่อนสปก.จะออกแผนที่แนบท้ายบัญชีของสปก.เขาจะต้องถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ท่านชัยวัฒน์ลองไปเปิดย้อนหลังดูครับสปก.จะต้องถามไปที่อุทยาน แห่งชาติเขาใหญ่เมื่อก่อนขึ้นกรมกับกรมป่าไม้ ขึ้นกับกรมป่าไม้ยังไม่มีกรมอุทยาน ทางนั้นต้องโอเคก่อนเขาต้องระวังแนวเขตก่อนมันจะไปทับซ้อนกันไม่ได้หรอกครับ มันจะไปทับซ้อนกันไม่ได้ ถ้าไปเอาหนังสือตัวนี้มาดูว่าเขาระวังแนวเขตแล้ว แล้วจะไปทับซ้อนกันได้อย่างไร มันทับซ้อนกันไม่ได้ มันต้อง มีคนที่กระทำความผิด เรื่องนี้จะถึงปปชนะครับ เรื่องนี้จะถึงปปชนะครับ ที่สาธารณประโยชน์ของกรมการปกครองสปก.จะมาจัดเขาก็ต้องถามมาทางกองผม ผมก็ต้องออกไปดูพื้นที่ ไปบอกว่าตรงนี้ไม่ได้นี่มันมีแนวคลองเก่าถึงมันจะตื้นเขินเนี่ยคุณเข้ามาไม่ได้สปก.ก็ไม่กล้าเข้ามา เพราะสปก.เนี่ยจะไปจัดเขาก็ไม่ได้เอาที่ไปจัด ให้ตัวเองเขาจัดให้ชาวบ้าน นะครับ แต่คนมันอยากได้ที่อ่ะ แม้แต่ช่างรังวัดผมก็ต้องเอ้ยช่วยมาวัดแปลงผมหน่อย ต้องเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำนะครับมีปัจจัยเสริมด้วย นะครับ ไอ้คนอยากได้ที่อ่ะ แต่อุทยานมันได้อะไรอ่ะ อุทยานไม่ได้ครับนะ ไปต่อสู้กับเขาเนี่ยศัตรูเต็มบ้านเต็มเมืองหมด ถ้าอุทยานชนะ ก็คืนพื้นที่ให้อุทยานคืนพื้นที่ให้กับสัตว์ป่า แต่ถ้าสปก.ชนะสปก.ไปจัดให้ชาวบ้าน พรุ่งนี้มั้งครับ ท่านอีหรือท่านชัยวัฒน์จะเปิดรายนาม คนที่ได้รับ ไป นะครับ ได้รับเอกสารสิทธิ์ไป นะผมไม่ได้พูดว่าใครถูกใครผิดนะครับเพราะว่า ทุกท่านก็หวังดี ตัวท่านรัฐมนตรีธรรมนัสท่านก็หวังดีอยากจะมีผลงานอยากจะออกที่ทำกินให้กับ เกษตรกรสปก.นะครับ ไม่มีใครเขากล้าไปยุ่งกับที่อุทยานแล้วครับ จิบหายหมด นะครับ สมัยก่อนที่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับ ผมอยู่ท่านจำเรื่องคดีบ้านสามหลังได้ไหม ชาวบ้านเขาก็ปลูกมะนาวปลูก ผักปลูกพืชนะครับแล้วก็มี กำนันท่านหนึ่งไปยกที่ให้กับ รัฐมนตรีท่านหนึ่ง แล้วก็ปลูกบ้านกันนะครับมีผู้ว่ารองผู้ว่าช่วยกันปลูกบ้านด้วยตอนนั้นท่านมีอำนาจมากนะครับ เขาเรียกคดีบ้านสามหลัง ก็มีคนไปร้องเรียนเข้า โดนจำคุกกันโดนดำเนินคดีกันต้องรื้อบ้านสามหลังนะทั้งที่ชาวบ้านอยู่กันเต็มเลย น่าเป็นพื้นที่อุทยานฮะ ทั้งพื้นที่นิดเดียวนะ โอ้ไม่ได้อุทยานมันมาก่อนนะเขาประกาศขอบเขตเรียบร้อยแต่แผนที่มันไม่ชัดเจนไง มัน1:250,000แต่ตอนนี้เขาทำแผนที่ชัดเจนแล้วขยายกันมาแล้วนะลงระบบคอมแล้วนะครับ เขาก็รู้ว่าพื้นที่เขาตรงนี้ไม่ใช่ของสปก.แต่สปก.ก็ไปใช้พื้นที่1:50,000ก็บอกว่าเฮ้ยมันทะเลาะกัน และเราเป็นผู้ใหญ่ ไม่มีใครได้ประโยชน์สปก.มันก็ไม่ได้ไปออกโฉนดให้ตัวมันเองหรือเมียมัน อุทยานไม่ได้ถ้าเถียงชนะแล้วจะไปออกโฉนดให้ญาติพี่น้องก็ไม่ใช่นะครับ แต่ข้อพิรุธมันอยู่ที่ว่า ไอ้คนที่ไปได้เอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นใครใช่เกษตรกรยากจนหรือเปล่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างไรนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเปิดเผยรายชื่อมาแล้วสังคมโซเชียลเดี๋ยวนี้ท่านเก่ง ท่านไปขุดคุยดูเถอะครับว่าเป็นใคร บ้านเขาอยู่แถวนั้นหรือเปล่าทำมาหากินอยู่แถวนั้นหรือเปล่า นะครับ รายละเอียดผมรู้ครับแต่ผมไม่พูดนะยังไม่พูดนะครับผมยังไม่พูดนะครับผมยังไม่พูด เดี๋ยวเขาบอกว่าดังมากเสียงดังมาก เดี๋ยวนะครับ ปิดไมค์ไปตัวหนึ่ง ว่าดังมาก หรือมันจะเกี่ยวกับไมค์ตัวเดียวหรือสองตัวก็ไม่รู้นะครับ และมันไม่ใช่การทะเลาะกันระหว่างกระทรวงนะครับ เพราะว่าตัวท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์เนี่ย ท่านพลเอกพัชรวาทเนี่ยเป็น น้องชายของ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ส่วนกระทรวงเกษตร ก็เป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเถียงกันเรื่องแผนที่ นะครับและปรากฏว่าส่งไปให้กรรมการคือกรมแผนที่ทหารเจ้ากรมแผนที่ทหารก็ไปให้ข้อมูล ซึ่งผมมองว่า กรมแผนที่ทหารไม่มีอำนาจไปตัดสิน นะครับไม่มีอำนาจไปตัดสินว่าจะเป็นแผนที่ของใครนะครับ ได้แต่ไปให้ข้อมูลทางข้างว่ามันน่าจะเป็นของคนนั้นคนนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า จะให้ตัดสินชี้ขาดว่าเป็นของใครก็ต้องส่งกฤษฎีกาให้กฤษฎีกาตีความเร่งด่วนมา ต้องเทียบแผนที่ให้เท่ากันก่อนนะครับ1:250,000ให้มาเป็น1:50,000ก่อน ของสปก.ก็เป็น1:50,000เหมือนกันนะครับแล้วไปวางพิกัดกันเข้าระบบคอมว่าใครทับซ้อนกันถึงจะทับซ้อนเป็นพื้นที่สปก.แต่ยังมีสภาพป่าและเป็นแหล่งต้นน้ำก็ต้องคืนให้กรมอุทยานครับข้อตกลงเดิมมันมีอยู่ ข้อตกลงมันเดิมมีอยู่ครับ แล้วท่านอีท่านชัยวัฒน์ก็ต้องสู้ครับเพราะว่าคนอื่นเนี่ย ไม่กล้าออกมาพูดฮะ เงียบ กลัว แต่อีมันไม่กลัวไงหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะครับแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่กลัวเพราะ7 เดือนมันจะเกษียณนะโอ้ยมันสู้มามึนหัวแล้วตั้งแต่ผมเห็นมาตั้งแต่ปี37แล้ว นะครับมันสู้กับเขามาเนี่ยนะครับ สู้จนตัวเองจะติดคุกติดตารางมาก็ตั้งหลายครั้งนะครับผมก็มีโอกาสไปทำคดี ตั้งแต่ผมอยู่เพชรบุรีจนกระทั่งมาอยู่สืบภาค7เป็นหัวหน้าศูนย์สืบสวนภาค7เนี่ยนะ ผมว่าคุยกันนะครับ คุยกันนะครับผู้ใหญ่ ลองเรียกไปคุยกันฮะท่านนายกท่านดึงดังดีนะครับท่านนายกเศรษฐาดึงดังดีก็ลองเรียกไปนะครับ เอาเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายไปคุย นะครับสปก.ด้วยอุทยานด้วย กรมแผนที่ทหารด้วย เอากระทรวงมหาดไทยกองปกครองท้องที่ด้วยอธิบดีกรมการปกครองเข้าไปคุยด้วยนะครับ เขาประกาศเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วครับ นี่ทะเลาะกัน ระดับสปกกับอุทยานนะครับ เหมือนกับเขตหมู่บ้านเนี่ยหมู่ที่1กับหมู่ที่2เนี่ย แนวเขตมันประกาศเขาก็บอกห้วยหนองคลองบึงบางทีมันตื้นเขินและแปรสภาพไปนะฮะแต่มันก็เป็นแผ่นดินของประเทศไทย อยู่ในตำบลเดียวกันอยู่ในอำเภอเดียวกันอยู่ที่จังหวัดเดียวกันเพราะนั้นเนี่ยอย่าไปทะเลาะกันเลยครับมาเนี่ยเถียงกันไปเถียงกันมา